สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เนยไก่อีมา อ่า ดูต้นบักเสียบหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะว่ามันอีมีลูกบ่นะคะ หรือว่าแบบมันอีสุกให้เรากิน กินแบบอยู่กับต้นได้บ่นะ มาดูกัน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็แบบมาอยู่ใต้ต้นมันแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนยกลับกล้องให้ดูนะ เราก็เจอโดยมาแล้วนะคะ ดูดิค่ะแบบ โอ้ย เจอลูกสุกมันพร้อมค่ะ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ มีแบบ มดกลิ่นหอมนะคะ มดกลิ่นหอมนะ อ่าดูมอมอนะ อันนี้นะคะ ลูกที่มันสุกนะตามันอี ออก ไอ้แยกก็ห่างๆนะคะ มีสีขาวหน่อยๆนะ อ่ากดกดเบิงนะ ลูกมันก็อีแบบนุ่มๆนะคะ อ่าอันนี้เขาก็บิดออกมาแล้วเนาะ อันนี้นะคะ เป็นลูกที่มันยังอ่อนอยู่นะคะ สังเกตจาก ลักษณะลูกนะคะ ตามันอี ติดอยู่นะคะ ตามันอีติดกันอยู่นะ มันอีบ่แยกกันนะ เห็นบ่ลูกก็ นี่ทุกคน ตอนนี้มีลูกเยอะมากเลยนะคะ เอ่อกิ่งมันเดออกไปทางกลางหนานะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวนะอีห้าลูกที่มันแก่นะ ลูกที่มันแก่นะคะ อันนี้ก็น่าจะ เกือบจะแก่แล้วนะ โอ้ นี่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  ลูกนี้แหละค่ะ เริ่มอ่อนแล้วนะคะนี่ เห็นบ่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนยก็ได้ ไอ้บักเสียบพอแล้วนะคะ เนยก็แบบ อีมาลองชิมให้เบิ่งนะว่าแบบมันอีรสชาติแบบใดนะคะ เอามา มาดูกันนะคะ เราก็แกะนะ นี่ นี่ข้างในนะคะ มันก็อีเป็นแบบสีขาวนะ เนื้อบ่เละนะคะ เนื้ออีเป็นแบบเนื้อหนังนะคะ บ้านเนยเอิ้นนะนะ ลองลองชิมเลย อุ้ย อืม หวานนะคะ หวานนะ อร่อยนะ สำหรับผู้ใดที่แบบ มักหวานนะ สำหรับเนยเป็นคนมักของหวานนะคะ อืม แซ่บแซ่บ <laughs> อันนี้นะคะเป็นเบ็ดมันนะ มันก็จะมีแบบเมล็ดนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะเนยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับอ่าผู้ใดมักนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ หน่อยได้นะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าเนยก็เฮ็ดคลิปดีๆมานะบ๊ายบาย